สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ ในช่องคุณหนึ่งปาแอ่ว ปาม่วน ปากิ๋นนะครับ วันนี้ก็จะมาเที่ยวนะครับ พุทธมณฑล ภาคอีสานนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่ผมอยู่กันด้านหลังผมนะครับ เดี๋ยวพามาชมและชมสวนด้วยนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแบบไม่ร้อนมากเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ รอบๆก็เป็นประมาณนี้เนาะ ติดถนน ถนนถนนหินครับ เข้ามานิดเดียวนะฮะ อ่า บริเวณกว้างมากนะครับ ข้างๆคือเป็นมี น้ำ ทำน้ำ รอบๆนะครับ พุทธมณฑลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม นะครับ แล้วก็ดูชมดอกไม้ แปลงสวนด้วยนะครับ โอ้จัดได้สวยงามดีนะครับ ดูตรงนี้ฮะ อ๋อ เป็นองค์ที่ใหญ่มากเลยนะครับ พุทธมณฑล ภาคอีสานนะครับ ของจังหวัดขอนแก่น นะครับ นี่เราจะขึ้นไปดู นะครับ ใหญ่มากๆเลย กว้างมากเลยนะครับ ดูรอบๆครับ สบายๆนะครับ มาอีสานทั้งทีนะ เที่ยว <laughs> ให้หมดเลยนะครับ คงไม่หมดหรอกนะครับ อีสานกว้างมากเลยนะครับ เราถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ว่าเราขึ้นไปข้างบนเลยไหม นะครับให้ตู้บริจาคนะครับ ใส่เงินได้นะครับ อืม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ชมความสวยงามของ พุทธมณฑลองค์นี้นะครับ แห่งดินแดนอีสานนะครับ จังหวัดขอนแก่น โอ้โห องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ขับรถผ่านมานี่เห็นเลยนะฮะ สูงสง่า สวยงามองค์ใหญ่นะครับ โอ้โห นี่ตรงนี้นะครับ โห เดี๋ยวเรากราบไหว้ก่อนนะครับ คำบูชานะครับ พุทธมณฑลอีสานนะครับ โอเคเดี๋ยวกราบไหว้ก่อนนะครับ องค์นี้ใหญ่มากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมจะพาชม นะรอบๆชมบรรยากาศวิวสวยๆในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในเมืองนี้นะฮะ โอ้โห ข้างบนก็ไม่มีอะไรเนาะมีประมาณนี้แหละ นะครับ โอ้โหดูวิวครับ วิวชมสวนนะครับ สวยงามครับ ในจังหวัดขอนแก่นตรงนี้ มีสถานที่รถจอดเยอะเลยนะครับ เวลาจัดงานก็ โอ้โหมันเนี้ย อือหือ นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ อืม ร่มรื่นดีเย็นดีครับ อ่า ข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ตรงนู้นนะครับ อืม โอ้โหจัดมุมได้สวยมากเลยนะครับ หมอนั่นคือศาลา นะครับ ศาลา คือบรรยากาศนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจคือด้านด้านหลังนี่คืออะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราถามเจ้าหน้าที่ดูนะครับ โอ้โหดูครับโอ้โหครับ สวยงามครับ ก็ใครขับรถผ่านแวะผ่านก็สามารถมากราบไหว้บูชาได้นะครับ กับ พุทธมณฑลอีสาน จังหวัดขอนแก่นตรงนี้นะครับ นะ อันนี้คือ ระฆังนะครับตีให้หน่อย ไหนก็มาละนะครับ พี่เอาเลยเอาใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูโซนด้านล่างบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะ ตรงนี้เราก็เดินตรงนี้แหละ โอ้โหดูมุมสวยจริงๆนะครับ สามารถมาถ่ายรูปได้ นี่ผมก็ เดิน ลงมา จะพาท่านผู้ชมมาชมดูบริเวณรอบนอกกับแปลงสวน ในเขตพุทธมณฑล อีสานนะจังหวัดขอนแก่นตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ข้างบนก็คือตัวนี้คือฐานรอง นะครับ ในลองขึ้นไปหน่อย น่าจะมีห้องให้เปิดดูนะครับแต่ตอนนี้คงจะปิดไว้อยู่นะครับ น่าจะเป็นนิทรรศการ ต่างๆให้ตรงนี้นะครับ รอบๆก็เหมือนด้านบนนะครับเหมือนด้านบน นะครับใช่ไหมฮะ อ๋อ ในตรงนี้นะครับ สวยงาม มีไฟ รอบเลยนะครับ อ๋อ อดเสียดายเราไม่ได้ดูด้านในนะครับ ตอนนี้ปิดประตูไว้นะครับ ปิดประตูไว้นะครับ ก็ได้ชมด้านนอกและวิวสวยๆ ของมุมต่างๆในพุทธมณฑลตรงนี้นะครับ ก็ ด้านนอกก็เป็นสวนเนาะ ก็ น่าจะเป็นแผ่นอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้ เป็นศิลปะเนาะ ก็สวนมีก็มีประมาณนี้นะครับ อืม ใครว่างๆก็ สามารถมา ดูได้นะครับแวะเที่ยวพักรถก็ได้นะครับ แล้วมากราบไหว้ บูชานะครับพุทธมณฑลอีสานนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปถามป้าสักหน่อย ป้านี่เขามา อืม นักท่องเที่ยวก็กราบมากราบไหว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูถามป้าดูนะครับ ข้างในข้างในไม่ให้ ปิดไว้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อข้างในเป็นอะไรครับ
เป็นไอ้นิทรรศการค่ะ เวลานั้นเขาจัดนิทรรศการที่นั่น
อ๋อ
มันมันใหม่ฝ้ามันพังลงมา มันทะลุลงมา
อ๋อ
มันโดนฝน
กำลังปรับปรุงอยู่อ๋อ
ค่ะ เขาก็เลยไม่ให้คนเปิดให้คนเข้าไปดู
อืม
มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง
เอาเพิ่มลูกองค์หนึ่ง
ค่ะ ไปแง้มดูก็ได้ นี่
เงียบ
แง้มดูก็ได้
เอาเงียบดูได้เลยฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร
อืม ด้านหลังนี่คืออะไรครับที่ผมเห็น
ด้านหลังตรงไหนคะ
สีขาวๆนะครับ
หลวงพ่อคูณค่ะ
หลวงพ่อคูณ
ค่ะ
เข้าได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ๋อไปได้เนาะ
ค่ะ
ไปทางนี้ใช่ไหมฮะ
รถอยู่ตรงไหนคะ
ตรงนี้ฮะ
ค่ะ รอบไปตรงนี้ แล้วก็มา มา มาจรดตรงหอฉันนี่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อสัตว์ตรงนี้
ค่ะ มันมีที่ออกอยู่ ทะลุเข้าไปเลยถึงเลยค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
เดี๋ยวจะไปเที่ยวดูครับ
ค่ะ มาจากไหนคะ
จำลองจำลองใช่ไหม เออเดี๋ยวเรา
ที่เอาแกมาเผา ร่างของแกมาเผาตอน ปีที่แล้วนะคะ
มาเผาตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
หลวงพ่อคูณนะครับ
ใช่
อ๋อ
มาเผาตรงนี้แล้วก็ เขาจะทำเจดีย์อยู่แต่เขายังไม่ทันทำเขาเพิ่งทำถนนเสร็จนะ
พอเสร็จเดี๋ยวตอนนี้ มีอะไรให้ดูครับตรงไหนฮะ
ก็มีรูปปั้นของแกอยู่นั่นแต่แต่เป็นรูปสิที่เขาปั้นไว้ตัวเล็กๆอ่ะ
อ๋อ แล้วเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่า หลวงพ่อคูณ
สรีระสังขารแกก็ไปแล้วเนาะ
อ๋อ
เขาก็มาเผาอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
คนเยอะนะเต็มไปหมดเลย
แต่เข้าเข้าดูได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
อืม
ได้เหมือนกันเหมือนกับตรงนี้แหละ
อืม
ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้สบายตามสบายเลยค่ะ
โอเคครับ อืมโอเคครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวเข้าลองมาดูแง้มๆดูครับ
ค่ะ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  แย้มดูก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> ถ้าบอกว่าแง้มดูได้นะครับ
ก็ได้มันมีไอ้นั่นเฉยๆมีพระพุทธรูปองค์นึง
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปแง้มดูนะครับ
ได้แย้มดูก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ
ก็คงสึกหรอตาม กาลเวลานะครับ อ๋อ คงไม่ได้นะฮะ พอล็อก แน่นเลยนะครับ การจัดมุมต่างๆนะครับวางผมว่าวางได้ดีมากเลยนะครับ อ๋อสวยเลย นะครับ ตรงนู้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ดูครับดอกไม้ พืชพันธุ์ได้ดีมากเลย นะครับ ถ้ามีปลานี่สวยเลย ผมว่าขาดการดูแลเนาะเพราะว่าคนดูแลอาจจะน้อยหน่อย นะครับ นะ แต่เป็นบริเวณที่กว้างมากเลยนะครับ น่าจะเป็นของหน่วยงานสักหน่วยงานที่ดูแลนะครับ มุมสวนดอกตรงนี้ก็วางได้ เป็นสัดส่วนดีนะครับ ตรงนี้สวยดีอะ ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชม พุทธมณฑลอีสานนะครับ ก็จะมีชมสวน ในตรงนี้นะครับ อีกหน่อยถ้ามันต้นไม้โตดอกโตก็น่าจะร่มรื่นมากกว่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ในเขตบริเวณพุทธมณฑลอีสานจังหวัดขอนแก่นนะครับ ให้เห็นด้านหลังผมนั่นแหละนะครับ ก็สามารถมากราบไหว้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แวะพักรถมากราบไหว้ ขอพรต่างๆได้นะครับ โอเคครับวันนี้แค่นี้แล้วกันนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นด้วยกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ไปเที่ยวและถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับ โอเควันนี้แค่นี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมมานะครับมากราบไหว้กันครับ